สวัสดีเจ้า ป้าดาวมาทอดไส้กรอกเนาะ ไปซื้อไส้กรอกมา ทอดมาย่างเจ้า ทอดไส้กรอกแหมแล้วเจ้า วันนี้ไส้กรอกแหมอย่างนึ่งเนาะ คล้ายๆ ข้าวกรอก คล้ายๆ ไส้กรอกข้าวอะเจ้า แต่เป๋นของญี่ปุ่นเนาะ อยู่สองคนทอดห้าชิ้นพอละเจ้า แบ่งกั๋น ป้าดาวเอาสองชิ้น หื้อป้าป้าสาม สองชิ้นนี่เกือบกิ๋นจะบ่หมดละเจ้า ป้าดาวนี่นะ โอ้ จะแตกเจ้านี่ละ ขนาดทาน้ำมันนะเจ้า ในกระทะมันยังจะหลู่แตกเนาะ แต่ว่าไส้นี่เปิ้นบางๆ นะนี่นะ เป๋นหยังเจ้า ทำกิ๋นเนาะ เฮาจะได้ทำเองอะเจ้า เฮาไปซื้อมาเนาะ ไปซื้อมาเจ้า อีกอะ ซื้อมาแล้วก็เอามาทอดเจ้า ก่อนจะทอดป้าดาวล้างน้ำหื้อกั๋น แกะออกจากถุงก็ล้างน้ำเจ้า หอมหอมหอมนี่จ้ะ โอ้ แตกทุกอันทุกชิ้นเลยนี่ โอ้ย ยี่ห้อนี่แตกเนาะ ไส้มันบางอะเนาะ โอ้ ป้าดาวบ่สุกแต่กะนั้นนี่นะ สุกแล้วเจ้า สุกแล้วเจ้า เกือบครึ่งชั่วโมงเจ้า <laughs> โอ้ย <laughs> ก้อยๆ ย่างเนาะ ป้าดาวกั๋วมันบ่สุกในเจ้า ก้อยๆ ย่างอีกอะ กิ๋นสุกๆ อร่อย หอมๆ เนาะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า โอ้ อร่อย ยี่ห้อนี่ กำเดียวไปซื้อมาย่างใหม่ เหมาะ ซิมดูแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ